ไปที่ชมรมผู้สูงอายุกันบ้างครับ บ้านหนองยาป้องครับ ตอนนี้เจ้าของเสียงสวรรค์ของเรานั่งอยู่กลางไร่กลางสวนเรียบร้อยแล้วนะครับ ป้ารวยแห่งชมรมผู้สูงอายุบ้านหนองยาป้องครับ เชิญป้ารวยครับ
เปิดเป็น
อ่าเชิญเลยครับผม
สวัสดี สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อ่าเชิญ
พูดอะไรดีอ่ะ พูดไม่เป็นมีแต่
ขายขายผักเลยขายผักขายผัก
มีแต่ผู้สูงอายุแท้ๆเลยอ่ะ
ร้อนก็ร้อนโควิดด้วย
แก่แบบมีแก่แบบมีคุณค่าชราแบบมีศักดิ์ศรี หรือเรียกอีกอย่างคือผู้เชี่ยวชาญชีวิตค่ะ
<laughs>
<laughs>
แหมได้คุยกับทีมนี้นี่มีรอยยิ้มตลอดครับ ชมรมผู้สูงอายุบ้านหนองยาป้องเขาปลูกอะไรกันบ้างครับก็ทำอะไรกันบ้างครับป้ารวยครับ ขายของเลยครับ
อย่างก่อนอื่นก็ต้องขอก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณกสศนะคะ ที่มอบโครงการดีๆให้ผู้สูงอายุ ได้มีอาชีพ
ค่ะ
เสริมรายได้ทำมาหากินได้มาร่วมกลุ่ม
ค่ะ
ไม่เครียดไม่เหงาจากที่ซึมเศร้าอยู่บ้านก็มีความสนุกสนาน ได้มาเก็บผักเก็บอะไรไปกิน
นี่มองเห็น
แล้วก็ได้แบ่งปันผู้สูงอายุที่ติดบ้านติดเตียง เราก็มีพวกผักพริกมะเขือทุกสิ่งทุกอย่างเราก็จะเอาไปเยี่ยมเพื่อนค่ะ
มะนาว
ในช่วงเวลานี้เราก็แบ่งปันกันกิน ก็ได้ทุกอย่างได้บุญได้ความสุข ภูมิใจในตัวเองที่ว่าได้พาผู้สูงอายุมาอยู่ในจุดนี้ค่ะ มีรายได้เพิ่ม ได้กินผักปลอดภัย
มะเขือ มะเขือ
ไม่รู้จะพูดอะไรเนาะป้ามันมันทำไมโครงการมันเข้ากับกลุ่มป้ารวยจังเลยอ่ะ มาจากชุมชนแท้ๆเลยเนี่ย
อ่ามีมีผักราคาเท่าไหร่บ้างครับป้ารวยที่ขึ้นไว้ที่ขึ้นรูปไว้ขายอะไรเท่าไหร่บ้างครับ
หนังสือก็ไม่ได้เรียนละ ก็จะมีถังแก้มลิงลูกเล็กนะคะ ก็จะลูกละร้อยค่ะ ต้นทุนก็ประมาณห้าสิบบาท ก็จะมีทุกอย่างค่ะ คุณอ้วน
โอ้ขายด้วยบอกต้นทุนด้วยนะครับแม่ผู้สูงอายุของเรานี่น่ารักจริงๆเลยนะครับ
ไปอยู่ข้างในนะคะ
เอามันต้องมันต้องคำนวณออกมาว่าเราลงทุนแค่นี้เราจะได้เท่าไหร่อะไรประมาณนี้ค่ะ
เออ เนี่ยเนี่ยเนี่ย
อ่ามีมียกมาแล้วครับอ่า
แล้วก็ แล้วก็ของที่เก็บมา
มาโชว์ไว้ก่อนดิล่ะไม่ได้เปล่าเก็บไว้
ของที่เก็บมาวันนี้นี่เห็นไหมคุณอ้วนของจากสวนทั้งนั้นเลย
ไปมาดู
อ่า
จากสวนผู้สูงอายุนะคะ จะมีทุกรูปแบบ แล้วก็
เล่าหน่อยครับ มีปลูกอะไรบ้าง ราคาขายเท่าไหร่ครับ เวลาเอาไปขายครับ
อย่างมะเขือ
ก็ของเรามันเป็นอินทรีย์นะคะ ก็จะมี มะมะเขือยาว ก็จะโลสามสิบห้าบาท ซื้อที่สวนนะคะ ถ้าไป ไปส่งตลาดหรือเราไปเล่ตาม ข้างนอกก็อีกราคาหนึ่ง ก็เวลานี้ช่วงโควิดอะค่ะ ไม่มีผักขายเลย เพราะว่าจะมาซื้อที่นี่หมด ทำให้เรายิ้มได้ แล้วก็กักตัวเองไปด้วยทำงานไปด้วยเนาะ
ค่ะ
ก็ชีวิตก็ดีขึ้นก็ ก็โครงการเนี่ยเขาตั้งเขาตั้งเหมาะกับ กลุ่มป้ารวยนะเนี่ย ชุมชนเป็นฐานมีแต่คนที่ว่าไม่มีความรู้อะไรเลยเนี่ย ไม่มีข้าราชการสักคนมาร่วมเลยเนี่ย มันน่าน้อยใจนะเนี่ย คนเขาคนอื่นเขามีโปรโมทเขียนให้
<laughs>
มีนักวิชาการเขียนให้สวยงามผลิตภัณฑ์เขาเนาะ
ค่ะ
แต่ของพวกเรานี่เก็บ แล้วขายเลยอย่างเงี้ย
อ่า
ไม่มีใครทำใครช่วยเราต้องช่วยเหลือตัวเองค่ะ เวลาเนี้ย
โอ้วันนี้หลังจากวันนี้สงสัยมีแต่คนอยากจะไปหาป้ารวยอยากจะไปช่วยป้ารวยแน่นอนครับ
แต่
ค่ะยินดีต้อนรับค่ะ
แต่ป้ารวย บอก อีกอย่างหนึ่งนะ ถ้าคุณอ้วนจะ มีลูกนะโอเคเลยนะ ไม่มีใครตามเจอค่ะ
<laughs>
มีที่กลาง จะทำที่กลางเต็นท์ให้นอนเลยค่ะบรรยากาศโอ้โรแมนติกมาก
อ๋อตอนนี้ชักป้ารวยชักเริ่มเปลี่ยนจากขายผักเป็นขายที่ท่องเที่ยวต่อแล้วนะครับเพราะนั้นใครสนใจเที่ยวโฮมสเตย์บ้านป้ารวยนะครับป้ารวยฝากเบอร์ติดต่อหน่อยครับจะไปซื้อผักอยากลงไปเยี่ยมชุมชนชมรมผู้สูงอายุจะติดต่อใครเบอร์โทรอะไรครับป้ารวยครับ
เดี๋ยวบอกอีกนิดนึงก่อนของที่เก็บมาตุนวันนี้นะมีมะม่วงมีไข่เค็ม
มีมะม่วงมีมะม่วงค่ะ
มะเขือยาว มะนาว แล้วมี ส้มแผ่นอะไรป้ารวยจะฝากไปให้ ให้คนที่กลุ่มที่รักมากเลยที่กรุงเทพค่ะเขา เพราะว่าจังหวัดที่เขาอยู่เป็นโควิดค่ะไปซื้อผักกินไม่ได้ สมุทรสงครามอะไรก็ไม่รู้นะคะ
อ่าป้ารวยครับตอนนี้มักกะสันเขาติดต่อมาแล้วนะครับอ่าเขาบอกว่ามีอะไรผักเอาไปขายให้เขาได้นะครับ
ศูนย์เก้าแปด จ้าศูนย์เก้าแปด เจ็ดสามหนึ่งสองสองสี่ศูนย์
เสียงทำไมยุติ
อืม
โอเคครับผมขอบคุณมากๆเลยนะครับทีมชมรมผู้สูงอายุบ้านหนองยะป้องมาทีไรก็สร้างรอยยิ้มให้กับทุกหน่วยได้พูดคุยกันเลยนะครับเดี๋ยวพอดีสัญญาณของป้ารวยอาจจะไม่ชัดรบกวนป้ารวยพิมพ์เบอร์ลงไปหน่อยนะครับเอ่อเดี๋ยวน้องๆเขาอาจจะพิมพ์เบอร์ของป้ารวยไว้ให้เลยนะครับผม
ก็เป็นผู้สูงอายุเนาะ ต้องคุณอ้วนผู้สูงอายุพูดอะไรไม่ผิดนะคะ พูดวน
<laughs>
พูดพูดวนไปวนมาก็ไม่ผิดนะคะ
โอเคครับผม
ต้องอ ต้องอภัยให้นะคะ พี่ๆน้องๆทุกกลุ่มค่ะ ที่เคยเจอป้ารวยค่ะ เพราะว่าเน้นคำว่าผู้สูงอายุนะคะ ผู้ด้อยจริงๆค่ะ
<laughs> โอเคครับป้ารวยขอบคุณมากครับ